โอ้พี่ครับแต้มหนึ่งอยู่ทางหน้าพี่ คือบ่อนแห้งจ้ะครับปลาหยังเหรอครับนี่ เห็นขาวๆอยู่นี่ครับปลาหยังครับนี่ มาอีกแล้วครับนี่ ปลาตองอีกแล้วครับพุ่นครับแต้มหนึ่งอยู่ทางหน้าพุ่นเอาแต้มนี้ก่อนครับนี่ มาแล้วครับ12เส้น โอ้ยมึงเนี่ยเหรอครับ โอ้เอาแล้วครับ12เส้นเอา ปลาหยังเหรอครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ก็เป็นเสาร์ของวันที่8พาพี่น้องมายามดางคือเก่าครับเช้านี้ หัวใส่3มัดคือเก่าครับ5เส้น12เส้น5เส้น9เส้นกับ12เส้นเนาะครับเอามาใส่ อู้ ปลาบ่อนไหมครับปาด เคยมาใส่หรอครับมองนี่ ใส่กับกลางเป็นแปลนเนาะครับมาใส่เจียก้อนบานนี้ใส่พุ่นนะครับ กลาง6วันรอป้าพุ่นครับ ไปครับ ไปรุ่นน้ำกันเศร้านี่สิมันบ่ มาฮอดแล้วครับ คือจึงเป็นมิดๆข่าวว่าติงครับ จะคือบ่นี่ โอ้ปุ่นครับเห็นแล้วครับอยู่ทางหน้าปุ่นครับ ปุ่นครับเห็นแล้วครับอยู่ทางหน้าปุ่น ปลาหยังเนาะครับปลาตองครับ โอ้ตัวงามดีครับปลาตองปลาตองธรรมดาครับ มาอีกแล้วครับ ปลาตองอีกแล้วครับนี่ โอ้พี่ครับแต้มหนึ่งอยู่ทางหน้าพี่ คือบ่อนแห้งใช่ครับปลาหยังเหรอครับนี่ ปลาตองอีกแล้วครับ ปลาตองธรรมดาบ้านเฮาครับโอ้แต้มนี่ใหญ่ครับนี่ เพียครับ โอ้งามเลยครับเปีย เห็นขาวๆอยู่นี่ครับปลาหยังครับนี่ ปลากระมังครับ โอ้ยไปซ้ำ ไปอาลาด โอ้มาแล้วครับ มาอีกแล้ว ปลาตองกายครับบานนี้ โอ้ติดดีอยู่ครับเช้านี้ก็ได้ ยังมีแต่ปลาตอง เรียบร้อยครับ โอ้พี่ครับแต้มหนึ่ง เกือบไกลครับอยู่เลิกๆเพีย ปลาตองอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับนี่ ปลาตองอีกแล้วครับพุ่นครับแต้มหนึ่งอยู่ทางหน้าพุ่นเอาแต้มนี้ก่อนครับนี่ เอาแต้มนี้ครับบานนี้ โอ้มีแต่ปลาตองเลยครับเช้านี้ไหม ไก่เบิดแล้วครับแล้วก็ปลูกไว้กงไม้นี่ มาอีกแล้วครับปลาตองอีกแล้ว พูนแต้มหนึ่งเห็นขาวๆอยู่ครับ ปลากระมังครับนี่ ไก่เบิดแล้วครับนี่แหละครับปลูกไว้กงไม้นี่ เบิดแล้วครับไปครับไปเบิ่ง12เส้น บานนี่12เส้นเราสิเป็นจั่งใด มาเบิ่ง12เส้นต่อครับ เป็นจะมีจักแต้มบ่ ได้แต้มหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ12เส้น มาแล้วครับ12เส้น โอ้ยเบิ่งเนี่ยเหรอครับ ปลาแขครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่แน่แท้ ปาด โอ้ย ปาดพุ่นนะครับ โอ้เอาเลยครับ12เส้นเอา ปลาหยังเหรอครับ มาแล้วครับ12เส้น อู้ปลาตองไก่ครับ โอ้อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย พันเกี่ยวจัวนั่นปุ่นนะครับ เกี่ยวกับเกี่ยวแน่แท้ ใหญ่ดีครับเพีย เรียบร้อยครับ เบิดแล้วครับ12เส้นเนาะ ได้แต้มเดียวนี่แหละครับไปครับไปเบิ่งหาเส้นครับบานนี้ มาเบิ่งหาเส้นเฮาต่อครับ พี่ครับ ปลากระมังครับนี่ นี่ครับแต้มหนึ่ง ตะเพียนครับข้างนาน ปลาตองครับนี่ สองครับหมองนี้ ปลาตองปลากระมังครับนี่ เบิดแล้วครับหาเส้นเฮา ผูกไว้กงไม้แล้วครับนี่ ไปครับสรุปผลงานครับบัดนี้ เอามาสรุปผลงานครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานปลาด่างเฮาเช้านี่ด่าง3ตอนครับหมานอยู่ครับเช้านี่ก็ได้โอ้ถือคักอยู่ครับ ยังมีแต่ปลาตองเนาะครับปลาตองปลากระมัง ปลาแขก็ได้มาแถมหนึ่งครับเจ้าพี่เผากินครับโอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ครับนี่ ถือ12เส้นครับ12เส้นถือปลาแขครับปลาตองครับปลาตองใหญ่ ปลาตองไก่ หมันๆครับเจ้านี่ก็ได้ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้อง จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับใส่เบิ่งใส่รุ่นใส่เชียร์นะครับพอกันไหมคลิปหน้าพอครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ โอ้ล่ะครับบ้านเฮา ไกลอยู่ครับเป็นกิโลกว่าพุ่นล่ะนี่